สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวาดชิ้นงานตัวประคองสปริงนะครับ เป็นชิ้นงานง่ายๆนะครับ ที่ใช้คำสั่งเบื้องต้นของ SolidWorks ในการเขียนนะครับ โอเค ขั้นแรกนะครับ อันนี้ที่ที่เปิดมาแล้วคือหน้าต่างชิ้นงานที่เป็น part นะครับ ผมเปิดเข้ามาแล้วก็ โอเค เราจะเริ่มสเก็ตกันโดยการไปที่คำสั่งนี้ครับ สเก็ตคลิกเข้าไป เราจะเห็นว่ามีอยู่หลาย plane นะครับ front top right อันนี้ผมในกรณีนี้ผมเลือก front แล้วกัน จริงๆจะเลือกตรงไหนก็ได้ ขั้นต่อไปคือเราไปเลือกคำสั่ง line นะครับ line คือตรงนี้ ผมกดไป แล้วผมก็มาคลิกที่ origin หนึ่งที เพื่อที่จะ sketch นะครับ เริ่มต้นการ sketch โอเค อันนี้ผมจะ sketch ชิ้นงานคร่าวๆก่อนนะครับ ของรูปทรงของมันคร่าวๆ ไม่จำเป็นต้องขนาดถูกครับ สเก็ตไปก่อนนะครับ คร่าวๆ โอเค นี่ผมสเก็ตแล้ว เรามาเรียนรู้เรื่องเป้าหมายของเราก่อนนะครับ เห็นว่าตรงนี้จะเป็นเส้นสีดำนะครับ บริเวณนี้จะเป็นเส้นสีฟ้า เป้าหมายของเราคือเราต้องการให้ชิ้นงานทั้งหมดที่เราวาดเนี่ยเป็นเส้นสีดำทั้งหมดนะครับ เส้นสีดำเขาจะเรียกว่า fully defined คือกำหนดขนาดครบแล้วนะครับ ส่วนเส้นสีฟ้านี่คือ under defined คือยังกำหนดขนาดไม่ครบนะครับ วิธีการที่จะทำให้กลายเป็นเส้นสีดำได้นะครับ <coughs> ก็คือ มีจะมีสองวิธีคือ หนึ่ง คือการกำหนด relative คือความสัมพันธ์ระหว่างเส้นให้มัน กับหรือการกำหนดขนาดให้มันโดยใช้คำสั่งนี้ครับ Smart Dimension ขั้นแรก ผมจะใช้คำการกำหนด relative ก่อนนะครับ การกำหนด relative หรือความสัมพันธ์ระหว่างเส้นเนี่ย ให้วิธีการใช้คือให้เรากด Control หนึ่งทีนะครับ ที่คีย์บอร์ด แล้วเราก็ไปเลือกเส้นอ่ะสมมติผมจะใช้เส้นสองเส้นนี้มีขนาดเท่ากัน ผมกด Control หนึ่งที ผมไปคลิกชี้แล้วคลิกที่เส้นนี้ แล้วไปชี้ที่คลิกอีกเส้นหนึ่ง จะขึ้นมาด้านซ้ายมือว่า add relation ตรงนี้นะครับ ผมคลิกคำว่า equal เรามาเรียนรู้คำสั่งตรงนี้ก่อน horizontal นี่คือให้เส้นเนี่ยระนาบนะครับ อยู่ในแนวระนาบระดับ vertical คือให้แนวอยู่ในแนวตั้ง collinear คือให้เส้นมาร่วมศูนย์กัน perpendicular นี่คือให้เส้นตั้งฉากกัน parallel นี่คือให้เส้นขนานกันนะครับ equal คือให้เส้นเท่ากัน fix นี่คือเส้นอยู่ยังไงให้อยู่อย่างนั้นนะครับ คือ fix ตำแหน่งให้มันเลย โอเค ผมต้องการให้เส้นสองเส้นนี้เท่ากัน เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกคำสั่ง equal ตรงนี้ ที่เป็นเครื่องหมายเท่ากับ ผมคลิกไป เท่านี้เส้นสองเส้นนี้ก็เท่ากันแล้ว อ่ะ ผมลองเลื่อนดู จะเห็นว่าขนาดมันแปรเปลี่ยนกันนะครับ เท่ากัน คราวนี้ผมต้องการให้เส้นนี้ครับ สามเส้นนี้ แล้วก็สามเส้นนี้เท่ากัน ผมก็กด Control ใช้วิธีเดิมนะครับ จี้ไปแล้วคลิก จี้ไปแล้วคลิกนะครับ ทั้งหกเส้นให้ครบ แล้วผมก็มาคลิก equal ตัวนี้ แล้วก็กดถูก เท่านี้เส้นหกเส้นนี้ก็เท่ากันแล้ว อ่ะ ผมลอง move ดู อ่า จะเห็นว่าเส้นสองเส้น หกเส้นนี้จะเท่ากันเลย โอเค ต่อไปผมจะให้สองเส้นนี้ขนานกัน อ่า ผมก็เพิ่ม relation เข้าไป อ่า คราวนี้ผมจี้ไป ผมมาคลิกก่อน ผมเห็นว่า อ้าว มันขนานกันแล้วนี่ เห็นไหม พอเวลาเราใส่ relation แล้วเนี่ย พอเราคลิกไปจะเห็นว่ามันจะขึ้นเป็น relation ตรงนี้ให้นะครับ อ่า ผมมาคลิกตรงนี้ อ่า ตรงนี้ขนานแล้ว โอเค ตรงนี้ขนานหรือยัง ตรงนี้ขนานแล้วนะครับ ต่อมาผมจะมาใส่ relation โดยตรงนี้ให้เส้นสองเส้นนี้เท่ากัน มาทำเหมือนเดิม equal นะครับ ให้ลองเลื่อนดู โอเค relation ต่อไปนะครับ คือตรงนี้ ให้สองเส้นนี้เท่ากัน โอเค ผมว่าผมหมดแล้ว วิธีการ add relation เนี่ย ใส่ใส่ไอตัวความสัมพันธ์เนี่ย ผมทำมากกว่านี้ไม่ได้ละ ผมมาใช้คำสั่งนี้แทน smart dimension ผมมาจี้แล้วคลิกที่มัน เสร็จแล้วผมก็มากำหนดขนาดให้ครับ ตัวนี้ผมต้องการกำหนดขนาดให้เส้นนี้ผมมาจี้ แล้วคลิกหนึ่งทีก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมคลิกอีกหนึ่งทีจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมา เขียนว่า modify ให้พิมพ์ตัวเลขขนาดที่เราต้องการเข้าไป สมมุติผมต้องการ สี่สิบ ผมพิมพ์ สี่สิบ แล้วติ๊กถูก โอเค ขนาดก็จะถูกปรับเปลี่ยนนะครับ เป็นอยู่ในรูปลักษณะนี้ ผมต้องการตรงนี้ ห้าสิบ ผมมาทำวิธีเดิม ผมวิธีการกำหนดขนาดอย่างนี้เขาเรียกวิธีการกำหนดขนาดเส้นนะครับ ถ้าผมต้องการกำหนดขนาดระหว่างความยาวตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ผมก็มาคลิกที่เส้นนี้ แล้วผมก็ลากมา มาคลิกที่เส้นนี้อีกครั้งหนึ่ง ผมก็จะสามารถกำหนดขนาดได้นะครับ ต่อมายังเป็นสีฟ้าอยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมจะใส่ก็คือการกำหนดขนาดมุม ผมมาจี้เส้นนี้ แล้วก็มาจี้ที่เส้นนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายการทำมุมแบบนี้ ผมพิมพ์เข้าไป เพียงเท่านี้เส้นก็เป็นสีดำทั้งหมดแล้วนะครับ นี่คือเป้าหมายที่เราต้องการ โอเค ในเมื่อเป็นสีดำหมดแล้ว ผมก็ออกจากคำสั่ง Smart Dimension นะครับ ขั้นตอนต่อไปคือผมจะทำการลบมุมขอบตรงนี้ ลบขอบตรงนี้นะครับ ลบมุมทั้งหมดเลย ให้มีรัศมีห้า ห้ามิลลิเมตรนะครับ ผมไปเลือกคำสั่งนี้ครับ ชิ้น fillet ผมคลิกหนึ่งที ตรงนี้จะขึ้นมานะครับ เป็นเรเดียนนะครับ ตรงนี้เป็นเรเดียน เป็นรัศมี ผมต้องการ ห้ามิลลิเมตรใช่ไหม ผมพิมพ์ ห้า โอเค ผมพิมพ์ ห้า เสร็จแล้ว ผมก็ไปคลิก เห็นไหมครับ ที่ตรงนี้ อันนี้ไม่เป็นไร ช่างมัน แล้วผมก็คลิกที่มุม มุมที่ผมต้องการ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้บอกเฉยๆว่า relation มันจะมีปัญหานิดหน่อย ไม่เป็นไร แล้วก็คลิกไปที่จุดที่เราต้องการทั้งหมดนะครับ ผมต้องการกี่จุดผมก็คลิกไปเรื่อยๆนะครับ คลิกไปจนครบ โอเค ในเมื่อผมคลิกครบแล้วนะครับ ผมก็มาติ๊กเครื่องหมายนี้ครับ เครื่องหมายถูก เท่านี้ผมก็จะได้แล้ว การลบมุมนะครับ แล้วมันจะเขียนตรงนี้ว่าขนาด ห้า นะครับ ถ้าเราต้องการปรับเปลี่ยนลักษณะ เราก็มาเข้าคำสั่ง Smart Dimension นะครับ แล้วเราก็มาจะมาลากตรงนี้ได้นะครับ เปลี่ยนให้มันอยู่ตรงไหนก็ได้ โอเค ผมว่าเราสเก็ตเสร็จแล้ว เราสเก็ตรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเมื่อเราสเก็ตเสร็จ ขั้นต่อไปคือจากการสเก็ตแล้ว เราก็จะสร้างรูปสามมิติจากภาพสเก็ตตรงนี้นะครับ โดยการออกจากคำสั่งสเก็ตก็จะเห็นเป็นรูปแบบนี้นะฮะ มาเข้าคำสั่ง Feature คลิกคำว่า Extrude Boss Base ตรงนี้ คำว่า Extrude Boss Base เนี่ยคือการนะครับ จะเห็นอย่างในรูป เมื่อผมคลิกแล้วเนี่ย คือการยืด extrude แปลว่าดึงหรือยืดนะครับ เป็นการยืดชิ้นงานจากไฟล์ sketch ออกมา เราจะมาดูตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า end condition นะครับ จะมีคำว่า blind จะมีหลายอย่าง blind up to vertex up to surface offset เนี่ยพวกนี้ครับ up to body mid plane นะครับ ในลักษณะที่เราต้องการจะ extrude จากที่จาก plane ที่เราต้องเลือกต้องการคือ front plane ของเราที่เราเลือกนะครับ ไปยังเท่าไหร่ไม่รู้ คือเขาให้เราเรียกว่า blind นะครับ ถ้าผมมาลากตรงนี้ เราจะสามารถยืดออกได้ ไปที่ตรงไหนไม่รู้ให้ใช้คำสั่ง blind ถ้าเราต้องการบอกว่าอยากจะ extrude กลับด้านไปได้ไหม ได้นะครับ มาคลิกตรงนี้ครับ reverse direction ตรงนี้ คลิกไปมันก็จะกลับด้าน โอเค อันนี้ผมต้องการความหนาความลึกนะครับ ปรับความลึก ตรงนี้เราจะปรับความลึกกัน ตรงนี้เขาเรียกว่า depth นะครับ จะปรับความลึกผมให้เป็น สี่สิบ นะครับ ผมก็พิมพ์ สี่สิบ กด enter แล้วผมก็กดถูกนะครับ เท่านี้ชิ้นงานผมก็เป็น สาม มิติเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ เราสามารถหมุนดูชิ้นงานนะครับ โดยการกดเมาส์กลางนะครับ แล้วก็หมุนดู โอเค สมมติผมหมุนเล่นจนจนผมกลับไม่ได้แล้ว ผมทำซะแย่แล้วนี่ ผมก็มาตรงนี้ display style เอ้ย นี่ครับ มาตรงนี้ ตรงนี้ครับ view orientation ไปคลิกตรงนี้ isometric หรือจะอยากจะดู view อื่นก็แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ผมเลือก isometric ก็ได้ หรือจะเป็น trimetric ก็ได้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ จะเป็นการเซฟนะครับ เราก็เซฟงานนะครับ โดยการกดตรงนี้ครับคำสั่งเซฟ แล้วก็ไปที่ไฟล์ที่เราต้องการจะเซฟก่อนนะครับ ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราต้องการเซฟ ผมพิมพ์ไว้ว่าอันนี้คือชื่อตัวประคองสปริงนะครับ ก็เซฟนะครับ เท่านี้ครับ